ก็สวัสดีตอนเช้านะครับวันที่2นะฮะ เมื่อคืนก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว นะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ ไม่เห็นพระอาทิตย์นะครับมีหมอกจางๆบริเวณผิวน้ำนะครับ ให้ได้เห็นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเดิน น้ำตกนะครับไปดูน้ำตก ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จก็จะไป ดูน้ำตกกันแล้วก็เดินท่องเที่ยวบริเวณโป่ง รอบๆตรงนี้นะครับป่ารอบๆ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ กำลังจะไปเดินป่าครับ ก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ จะเดินอ้อมไปทางฝั่งโน้นนะครับไปดู ความสวยงามของสถานที่นะครับ
เตรียมนะครับ 3 2
3แว่นดิถอดแว่นดิถอดแว่นดิ
ไม่ได้พี่
คุณมีพิรุธนะ
จะไปน้ำตกนะครับน้ำตกอยู่ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ
ไม่ว่างไม่ทำ
ไม่ว่างไม่ทำ เส้นทางเป็นป่าหวายนะครับเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าหวายมีหนามด้วยนะฮะ
ถ้าตามผมจะร้องอุ้ย
ถ้าตามสองทีละ
อุ๊ยอุ๊ย
ถ้าตามสามที
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ
เป็นไงพี่
เจ็บขี้ครับ
1 กิโลผ่าน
เห็ดแชมเปญครับ ลักษณะเหมือนกับถ้วยแชมเปญ
มาทุกครั้งต้องส่องแบบเนี้ยแต่รถใหญ่เดินไม่ขึ้น
ถึงแล้วครับน้ำตกเจ็ดคดเหนือนะครับ ก็ ประมาณระยะประมาณเกือบ2 กิโลนะฮะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกเจ็ดคดเหนือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินลงไปข้างล่างได้อีกนะครับ เป็นเจ็ดคด กลางเจ็ดคดใต้นะครับ แล้วก็เจ็ดคดใหญ่นะครับ ระยะก็ประมาณ200 เมตร 400 เมตรนะครับ1 กิโล ครึ่งนะครับ ก็เดินลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นน้ำตก นะครับ ออกมาจากน้ำตกเจ็ดคดเหนือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจ็ดคดใหญ่ต่อ แต่ว่ารอบนี้จะใช้รถยนต์นะครับ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยจะอยู่บริเวณทางเข้าของศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะเดินเข้าไปอีก1 กิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ็ดคดใหญ่จะมีความสวยงามอย่างไรนะครับไป ถึงแล้วนะครับ ทางเข้าน้ำตกเจ็ดคดน้ำตกเจ็ดคดครับ
เรามาที่ไหนครับตอนนี้ น้ำตกเจ็ดคดนี่ทางเข้าเราต้องดูตรงนี้
ครับนี่ครับทางเข้านะครับ ด้านหลัง แล้วก็จะเดินเข้าไปอีกนิดนึง
ก็ ต้องบอกก่อนว่าเรามาจากโป่งก้อนเส้า
วงก้อนเส้า
มาตรงนี้ประมาณ5-10 โลนะจำไม่ได้ 5 โล
5 โลประมาณ 5 โล
โอเคก็มาที่ตรงนี้
ใช่ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็มากับช่อง
วันว่าง
วันว่างๆ
ของ KruBird
ของKruBird นะครับ
ครับ ก็จะเดินเข้าไปอีกนิดหน่อยเมื่อกี้บอกว่าประมาณกิโลครึ่งแต่ว่าไม่ใช่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอีกนิดเดียวเข้าไปอีกนิดเดียวเท่านั้น
โอเคเดี๋ยว เราเข้าไปเลยแล้วกัน นิดเดียวโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับ
ไปตามกันไป เดินเข้ามาก็จะเป็นลำธารนะฮะ ที่ไหลมาจากน้ำตกเจ็ดคดนะ แล้วก็เราเนี่ยจะเดินเข้าไป ข้างในอีกประมาณ1 กิโลนะครับไม่ไกลนะแป๊บเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับ
น้ำมันใส
คือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำตกเจ็ดคดเนี่ยมันสามารถที่จะลงมาจากน้ำตกเจ็ดคด
น้ำตกเจ็ดคดเหนือ
เหนือได้นะครับ
คือมันเป็นน้ำตกลำธารลำเดียวกันน้ำตกที่เดียวกันนะครับ
ครับ
เพียงแค่ตรงเนี้ย สำหรับคนที่ไม่อยากบุกป่าฝ่าดงมันจะลำบากหน่อยทางมันจะ
ครับ ใช่เพราะว่าทางที่มาจากน้ำตกเจ็ดคดเหนือเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบาก
คือหลังจากเจ็ดคดเหนือแล้วมันจะดิ่งลงมาเลย แล้วก็มันจะมีกอไผ่อะไรล้มแบบนี้มันยากนะสำหรับสุภาพสตรีหลายๆท่านหรือว่าผู้ชายที่ไม่แข็งแรงนะครับ
เส้นทางครับ ต้องลุยน้ำด้วย
ได้วิ่งนะ เทรลรันนิ่งเมื่อกี้
ถึงแล้วครับน้ำตกเจ็ดคดใหญ่นะฮะก็สวยงามฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ด้านหลังผมนะครับเป็นน้ำตกเจ็ดคดใหญ่นะครับก็สามารถลงเล่นน้ำได้เพราะว่า ด้านหลังผมเนี่ยมันจะเป็นแอ่งน้ำนะครับก็ลึกพอสมควรประมาณเกือบ2 เมตรได้นะครับใครที่มาเล่นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของความลึกด้วยนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปนะครับศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับก็น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยวของเพื่อนได้เป็นอย่างดีนะครับก็ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอฝากนะครับนักท่องเที่ยวก็ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ ช่วยกันนะครับเคารพกฎของสถานที่ด้วยนะครับสำหรับทริปหน้านะครับจะไปไหนจะไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ